ชีวิตที่ไม่มีใคร ยังไม่น่ากลัวเท่ากับชีวิตที่ไม่มีเงิน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆมันๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสังกระจายครับ สังกระจายหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์พูนสุขครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักษณ์เลยครับ เนื้อเก่าเก่าพุนพุนเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ สองร้อยบาทก็เป็นเจ้าของได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มนวลนวลเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับน่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าเก่าแน่นแน่นแก่งแก่งพุนพุนเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ รายการที่สิบครับ เป็นเหรียญเท้ามหาพรหมครับ เหรียญจักรเพชรครับ เนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่าเลยครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทผ่านตลอดสายครับ บางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ เนื้อออกสีฟ้าครับ สีฟ้าสดใสครับ ฟ้ายังฟ้าอยู่ครับ สองร้อยบาทครับ โดนโดนใจเลยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ มีดอกจันด้วยครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ ปิดตามหาอุดครับ มหาโชค มหาลาภครับ มหาเสน่ห์ มหานิยมครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ น่าจะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อเงินครับ เมืองชาละวันครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ อมเหลืองเลยครับ น่าจะแก่ทองครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปิเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ ไม่ได้เสแสร้งครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดสอทอครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ โค้ดยันนะครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เคลือบชะแลกครับ มันๆเหลืองๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามครับ รามเทพครับ ด้านหลังเป็นสิบสองนักกษัตริย์ครับ เจดีย์ครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ดำดำมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ หล่อล่ำเพอร์เฟกต์เลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าครับ มันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับมีคราบลาลักษณ์เลยครับ เก่าได้ใจเลยครับองค์นี้ครับ สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าสองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่สามสิบครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มองแล้วสะดุดตาสะดุดใจครับ สองร้อยบาทครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆมันๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ สวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ